กัมพูชาแจ้งความ UNSC การกระทำของไทยเป็นการละเมิดสันติภาพและความมั่นคง นายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนตโร่ฟ้องประธาน UNSC ด้วยการส่งจดหมายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึงประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ UNSC โดยอ้างว่าไทยได้กระทำการรุกรานและการสังหารพลเรือนกัมพูชาที่ไม่มีอาวุธ ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและกฎบัตรสหประชาชาติอย่างร้ายแรง การกระทำที่รุนแรง กัมพูชากล่าวว่าทหารไทยได้เปิดฉากยิงใส่พลเรือนกัมพูชาที่ปราศจากอาวุธในหมู่บ้านเปรจันในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีและ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีซึ่งก่อให้เกิดผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บสามคน ละเมิดพันธกรณี การกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง และการท้าทายต่อกรอบสันติภาพที่กำหนดไว้ในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ ซึ่งได้รับการลงนามโดยกัมพูชาและไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับการเป็นสักขีพยานของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ เจ ทรัมป์ และนายกรัฐมนตรีมาเลเซียดาโตเซรี อันวาอิบราฮิม การสอบสวนและการแก้ไขข้อพิพาท กัมพูชาจึงเรียกร้องให้มีการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างละเอียดและอิสระ เพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมารับผิดชอบ พร้อมกับการเรียกร้องให้ไทยยุติการกระทำที่ผิดกฎหมาย และการใช้กำลังทันที การระงับปฏิญญาร่วม กัมพูชากล่าวว่าการที่ไทยระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาร่วม และการใช้กำลังทางทหารได้ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค ซึ่งเป็นการขัดต่อกรอบสันติภาพ การเรียกประชุมคณะมนตรี กัมพูชาขอเรียกประชุมคณะมนตรีความมั่นคงอย่างเร่งด่วน เพื่อพิจารณาการละเมิดของไทย และผลกระทบต่อสันติภาพรวมถึงการส่งภารกิจค้นหาข้อเท็จจริงของสหประชาชาติไปยังพื้นที่เกิดเหตุ กัมพูชายืนยันว่าจะยึดมั่นในแนวทางการแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติและเชื่อมั่นในคณะมนตรีความมั่นคง ที่จะดำเนินการตามกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเหมาะสม และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมองข้าม การกระทำของไทยเป็นการละเมิดสันติภาพ และความมั่นคงในภูมิภาค การกระทำดังกล่าว ไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศแต่ยังเป็นการขัดต่อหลักการพื้นฐานของการรักษาความสงบสุขในระดับโลก คุณคิดว่าอย่างไร ควรมีการดำเนินการอย่างไรต่อการกระทำของไทย ควรมีการสอบสวน และการแก้ไขข้อพิพาทอย่างไร คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของผู้ใช้